ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็นจีวี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่คือควายครับรู้จักนะครับหน้าตาแบบนี้ครับเขาเรียกควายควายที่คนเอาไปด่ากันว่าไอ้ควายเจ็บครับเจ็บคือควายมันไม่ว่าหรอกครับที่เอาชื่อมันไปด่าแต่ว่าไอ้คนที่ถูกด่าว่าควายนี่เจ็บแทนครับ
น้ำท่วม ค่ะ
ดูสิครับควายน่าสงสารนะครับนี่เป็นควายที่ปกติจะอยู่ในทุ่งลพบุรีราเมศแถวมัสยิดกลางสงขลาเส้นลพบุรีราเมศหาดใหญ่สงขลาสายใหม่ครับที่นี่ควายเยอะครับเป็นร้อยแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมทุ่งครับต้องเอามาเลี้ยงไว้ริมถนน เป็นน้ำที่ไหลมาจากหาดใหญ่มารวมกันอยู่ที่นี่แหละครับเพราะเป็นทุ่งรับน้ำคือถ้าน้ำไม่สูงเกินนี่ควายมันก็จะกินหญ้าดำน้ำลงไปกินหญ้าได้ครับที่เขาเรียกว่าควายน้ำควายน้ำนะครับแต่ว่าน้ำท่วมรอบนี้ควายยังจนปัญญาหากินเลยครับน้ำลึกเกินตอนนี้ควายพวกนี้เริ่มอดครับขาดแคลนหญ้าน้ำไม่อดครับน้ำเยอะกินชาตินี้ก็ไม่หมด อย่างควายฝูงนี้ครับเป็นของลุงบุญชอบฝูงนี้50ตัวลุงบอกน้ำท่วมปีนี้น้ำมากจริงๆควายยังหากินไม่ได้เลยครับยังอยู่ไม่ได้เลยคืออยากได้หญ้าเพราะว่าถ้าไม่มีนี่ก็ต้องไปซื้อฟางครับแต่ฟางก็แพงครับยิ่งน้ำท่วมนี่แพงแพงครับฟ่อนหนึ่งนี่เป็นร้อยและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้ำมันจะลดครับแย่แน่ๆถ้าเป็นแบบนี้ถ้าปศุสัตว์ช่วยได้ก็ช่วยเรื่องหญ้าเรื่องฟางนี่แหละครับฟังเสียงลุงครับ
ถึงนี่ทำเปลือกของมายา ถึงนี่แก้ปัญหาปัญหาครับพอควายไม่มียากินปะเนี่ย
แต่มันอยู่ธรรมดาปะเนี่ยมันกินใบไม้แล้วเนี่ย
มันก็ไม่สมบูรณ์อะนะลุงเนาะ
ไม่สมบูรณ์ ฮะ
อืม
พอไหม3 วันหรอกนี่
นี่คือท่วมแบบนี้มากี่วันเหรอคะนี่
3 วันเลย
ค่ะ โดยตกปีอะค่ะน้ำที่ท่วมนี่มันจะท่วมขั้นคลองตรงนี้ไหมคะ
มัน เป็นบางปีบางปีนี่มาก
ค่ะ
ปีก่อนไม่มากกว่านี้ที่อ่ะมันกินได้เลยยังกินได้มั้ง
ปีนี้มา ค่ะปีนี้ถือว่าน้ำมากไหมคะลุง
มากมาก
มากกว่าทุกปี
ครับมากว่า
แล้วที่นี่ยาฟางอะไรติจะห้านี่ห้ามาจากไหนอะคะ
ตา เนี่ยแผลตาเนี่ยเขาออกมาขาย
ค่ะก้อนเท่าไหร่คะเขาขาย
ก็โรยว้ามัน โรยว้า
กับ
คนนึง
โอ้กับถึงนี่เอาเบียร์ที่ได้ซื้อเยอะก็นั่น
กาให้มันกินช่วงแต่ว่า4-5 วันนี้พอได้น้ำนิยุตก็มันลงกินได้เลย
อ๋อให้น้ำหลอดมันก็ลงหากินได้ก็คือแค่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ครับหากินได้ ครับตรงนี้
ตอนนี้มีใครลงมาถามนั่นแหละได้มั้งหรือไม่ลุง
ไม่มาที่
ยังไม่มีที่เนาะ ทีนี้ถ้าอยากให้หน่วยงานราชการเขาช่วยเหลือนี่ให้ช่วยเลยอะไรมั้ง
เนี่ยกินยา นี่
ยาแห้ง
ได้ยา
อืม
โอ้โห น้ำท่วมรอบนี้ท่วมแบบที่เขาเรียกว่าวัวตายควายล้มกันเลยครับ ที่เทพาวัวจมน้ำตายไป 25 ตัวที่หาดใหญ่ ควายเป็นร้อยๆ ถึงจะยังไม่ตาย แต่ว่ากำลังอดครับ รีบช่วยครับ รีบช่วยสงสารควาย เพราะว่าคนชอบเอามันมาเรียกคนที่ไม่ชอบว่า ไอ้ควาย